สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bass Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาวาดรูปก้านกล้วยกันอีกแล้วนะครับทุกคน ในคลิปนี้ผมก็จะมาวาดสมเด็จพระนเรศวรกับก้านกล้วยนะครับ หลังจากภาคแรกได้จัดการงวงแดงกับพระมหาอุปราชาไปแล้ว มาภาคที่สองครับศัตรูตัวร้ายนั่นก็คืองวงแดงครับก้านกล้วยของเราจะสามารถเอาชนะได้ไหมเพื่อนๆก็สามารถไปรับชมในภาคที่สองนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาวาดสมเด็จพระนเรศวรหรือองค์ดำนั้นปลุกใจก้านกล้วยอีกครั้งครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาวาดแบบช้าๆง่ายๆให้กับเพื่อนๆน้องๆนะครับเผื่อเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับ อยากจะวาดตามก็สามารถดูคลิปของผมไปด้วยแล้วก็วาดไปด้วยได้เลยครับ ในฉากนี้นะครับเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่รู้นะครับว่าสมเด็จพระนเรศวรหรือว่าพระองค์ดำนั้นพูดอะไรกับก้านกล้วยก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะครับสำหรับการวาดแล้วก็มาถึงขั้นตอนต่อไปกันเลยครับนั่นก็คือการลงสีนั่นเองผมก็จะตัดไปตอนที่ลงสีเสร็จเลยนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับทุกคนที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและก็คลิปต่อๆไปเลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย